สวัสดีครับ เป็นไงครับ ผลของการปากดีครับ ไหนบอกว่าเทวดาจะช่วยมึง ฮะ ไหนบอกว่าเทวดาจะช่วยมึงเป็นยังไงล่ะใครช่วยมึงบ้างส้นตีน ตอนนี้ครับ เป็นไงล่ะครับพี่น้อง FC เงียบกริบเลยครับ นี่นะครับ ผมได้คุยกับเทวดาแล้วนะครับนะผมนะครับไม่มีอะไรครับไม่ต้องเป็นห่วงครับ ไม่ต้องกังวลครับ อีฮานะครับ
นี่นะคะหนูมียันกันผีแล้วค่ะนะ นะเอกสารแต่ละฉบับค่ะให้ใครบ้างใครบ้างค่ะนะ ให้ผู้นำด้วยเจ้าหน้าที่ด้วยหนูด้วยค่ะนี่ค่ะเอกสารของหนูอยู่บนตู้ค่ะนะ นะคะนะ เอกสารของหนูอยู่บนตู้ค่ะนะ เลิกได้เลิกซะหยุดได้หยุดซะนะมันเป็นแบบนี้นะนะ เตือนแล้วนะ อย่าหาว่าไม่บอกนะกูมีเอกสารหมดแล้วนะ กูมียันกันผีแล้วพวกมึงอย่าหวังไม่ได้รังแกกูได้เลยนะ กูบอกพวกมึงแล้วนะ
นี่แหละครับพี่น้อง FC
ใช่ไหม
ถ้ารอลงอาญาเจอป้ายที่สอง ไม่ได้รอ อันนี้นะครับอันนี้แล้วแต่ดุลพินิจของศาลนะจะให้รอลงอาญาหรือไม่รอลงอาญา นะ นะครับพี่น้อง FC นะผมจะพูดให้ฟังเนาะ
นี่นะคะ FC ไอ้ทุเรียนของ FC ค่ะไม่ใช่ของหนูค่ะ
แต่ว่ามันปลูกได้ค่ะบัดนี้ อันนั้นกับมันปลูกอันนี้กับมันปลูกครับมันชัดเจนแล้วครับรับสารภาพแล้วค่ะ ไหนบอกว่าบักทนวยเก่งไงอาจจะมี เรามีช่องทางในการต่อสู้นะฮะนะมีช่องทางในการต่อสู้นะฮะนะนะอะไรค่าความเสียหายรอศาลสั่ง จังไหนก็ต้องศาลสั่งอย่างเดียวครับมันเป็นไปบ่ได้แล้วครับจะบ่ได้เสียจักบาทเลยครับคือความขายฝันไงครับ หลอกควายไงครับพี่น้อง FC นะ แล้วแต่ดุลพินิจของศาลท่านนะครับมึงต้องเคารพศาลมึงอย่ากี้คุยบักส้นตีน นะ นี่แหละครับพี่น้อง FC นะ หลักฐานชัดเจนขนาดนี้ใช่ผมนะนะก็อยากให้รู้เหมือนกันว่ากฎหมายจะศักดิ์สิทธิ์ไหม นี่นะครับพี่น้อง FC มันศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วครับกฎหมายนะพี่น้อง FC นะ ศาลท่านนะครับเป็นคนตัดสินเองนะครับในนิทานเรื่องนี้นะ มึงอย่าดิ้นมึงอย่าดิ้นทำไมถึงไปสายล่ะวันนี้เป็นยังไงอยากให้พ่อมึงให้พ่อให้แม่มึงไปด้วยใช่ไหมวันนี้ <laughs> เป็นยังไงล่ะถึงไปไม่ทันวันนี้ศาลด่าหัวมึงเป็นว่ายังไงฮะ นะ ทำไมศาลถึงด่าหัวมึงศาลนัด9 โมงทำไมมึงเป็นไป10 โมงกว่าฮะ โอ้ยตายแล้วครับพี่น้อง FC นะศาลด่าหัวแล้วครับ <laughs> ไหนบอกว่ามึงมีทางสู้มึงจะไปรับสารภาพตะไบบักส้นตีน นะ มึงสิไปรับสารภาพหาที่แตกหยามึงไปทำลายระบบนิเวศไปทำลายทรัพยากรมึงไปอะไรนะมึงไปขุด ร่องน้ำไปตันร่องน้ำที่มาจากไหนครับมาจากป่าต้นน้ำที่นี่ ค่าประเมินความเสียหายค่านั้นค่านี้โอ้ยมึงชิบหายเลยมึงทีนี้ นะกากูบอกแล้วค่าปรับน้อยมึงจะอีนี่จะไม่รอลงอาญาเนี่ยกูพูดได้เลยนะ ศาลมาแมนเซียวพ่อเซียวแม่สุเด้อ มึงจะไปเวลาไหนศาลงานเยอะนะ นะครับพี่น้อง FC นะ <coughs> ศาลไม่ใช่เพื่อนเล่นมึง นะ มึงคิดว่ามึงจะไปเวลาไหนมึงก็ไปใช่ไหมโอ้บักหานั่นถึงกับหัวเสียแล้วครับพี่น้อง ถึงกับหน้าแดงเลยครับออกมาต่อมาว่ากันแล้ว คุณไม่รู้เหรอ คุณมาสายแบบนี้ ศาลออกหมายจับนะ ผมเคยเจอมาแล้วผมเคยเจอมาแล้วทำไมไม่มาให้ตรงเวลา
การที่ออกมาพูดว่าศาลอาจจะไม่ให้เสียค่าปรับค่าเสียหายอะไรพวกเนี้ย
โอ้ตายแล้ว <coughs>
อาจไม่ต้องจ่ายค่าเสียหายในส่วนแพ่งอะไรเงี้ย <coughs> วันนี้มันเป็นแค่นัดคุ้มครองสิทธิ์
ใช่
มันเป็นการพูดคุยกัน
ครับ
<coughs> ระหว่างหัวหน้าศาล
โดนหน้าศาล
กับโจทก์แล้วก็จำเลยเนาะ
โจทก์แล้วก็จำเลยครับ
เหมือนหาข้อ
หาข้อยุติ
สรุ ปว่าสรุปคุณจะต่อสู้หรือคุณจะ รับสารภาพและเขาก็จะมีนัดให้ต่อนัดต่อไป
จะรับ นะ ครับผม
และมันไม่ได้สรุปได้ว่า คุณจะต้องเสียค่าปรับไหมหรือคุณจะอะไรอันทั้งนี้ทั้งนั้นอาจจะต้องขึ้นบัลลังก์แล้วก็ศาลเป็น
คนตัดสิน
ใช้ดุลพินิจเป็นคนตัดสิน
นะ
จะมาบอกว่าบ่ได้เสียบ่มีทางค่ะ
วันนี้ก็จะไปทั้งจำเลยแล้วก็โจทก์นะครับวันนี้เนาะ ว่าทางจำเลยเนี่ยจะยังไงจะสู้หรือ
ฟังดูแล้วนะอันนี้นะคือรับสารภาพแต่จะขอความเห็นใจในเรื่องของการเสียค่าปรับ
จะสู้หรือรับสารภาพ ค่าปรับจะยอมรับสารภาพ
รับสารภาพแน่นอนพูดทำนองนี้นะ
อันนี้ผมพูดได้เลยครับรับสารภาพครับ อายหมาไหมครับ
แต่จะขอในเรื่องของการเสียค่าปรับตรงนี้น่ะ
ใช่ครับผม
ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเป็นแบบนี้แล้วเดี๋ยวเขาก็จะนัดอีกทีหนึ่ง
ใช่ผมใช่ เพราะอะไรครับจะรับสารภาพตอนนี้
ใช่ยังไม่ได้ขึ้นข้อเข้าสืบพยานอะไรเลยจะมา
นะ ยังไม่ได้เข้าคอกอยู่ยังไม่นัดสืบพยานเดี๋ยวกูบอกว่ามีติดคุกแน่นอนกูบอกไว้เลยนะ กูบอกไว้เลยมีติดคุกแน่นอนครับ7 ปีแน่นอนแหละครับนะ
ว่าคันบ่ติดมันก็เป็นแบบอย่าง
มันก็เป็นแบบอย่างที่ไม่ดีคนก็บุกรุกป่าสงวนเพิ่มใช่ไหมครับพี่น้องป่าไม้มันจะเหลือไหมครับพี่น้อง
ท่านก็เปลี่ยนมือกัน
ก็มีการเปลี่ยนมือกันเจ้าละวันแล้วครับถ้าไม่เสียค่าปรับส้นตีนอะไรเลยมึงอายหมาไหมสิ่งที่มึงออกมาพูดนะฮะมึงอายหมาไหม
ไม่คันเฮ็ดได้เฮ็ดคือกันละ
อ้าวถ้าไม่มีความผิดกูก็จะเอาแบบนี้แหละเป็นพันบรรทัดฐานเอ้าทำไมมาอีเวนมันเสียเท่านี้ทำไมไม่เสียสักบาท
ทำไมไม่มีโทษ
ทำไมถึงไม่มีโทษ ได้ไหมล่ะครับพี่น้อง FC
ว้ากูก็สิเอาคือกันละ
ว้ายกูก็เอาคือกันละกูก็ได้
จะเอาคดี
ได้ไหมล่ะ
เป็นบรรทัดฐาน
กูก็จะเอาคดีนี้เป็นบรรทัดฐาน
กูไม่ไปแผ้วไปถางแต่กูก็จะไปเปลี่ยน
ไปเปลี่ยนมือ ใช่ไหมล่ะไปเปลี่ยนมือแล้วไปเท่าถามทำไมไปซื้อเปลี่ยนมือดีกว่าครับพี่น้อง นะ มึงจะออกมาพูดแบบโง่ๆไงมึงอย่ามาขายฝันมึงอย่ามาหลอก FC มึงบอกควาย นะ คิดว่าจะแน่ไปรับสารภาพทำไม เห็นบอกว่าเก่ง อีเวนนี่มึงไปเสียเงิน 30,000 50,000 ทำไม แล้วไปร้องขอความเป็นธรรมอีกหมดอีก 40,000 โอ้ยครับต้องซื้อที่ดงที่ดินหมดเป็นล้านกว่าแล้วครับตอนนี้ เศร้าแล้วครับคอตกแล้วครับตอนนี้ ใช่ครับชวนกันไปบุกรุกเลยครับถ้ามันเป็นแบบนี้ นะป่าไม้มันจะเหลือเลยครับ อันนี้มึงระบบนายทุนแล้ว วันที่มึงอะไรมึงให้ปากคำวันนั้นมึงบอกว่ามึงได้เงินเดือนเดือนละหมื่น เงินเดือนเดือนละหมื่นส้นตีนอะไรทำไมมึงไปเสียภาษีไงอีสัตว์ นะ มันเป็นแบบนั้นไงกดไลค์ด้วยนะครับท่านใดยังไม่กดนะมึงไปเสียทำภาษีส้นตีนอะไร นะครับพี่น้อง FC นะครับใช่ครับพงครับแพ่งก็รอศาลอย่างเดียวนะ มึงจะไปพูดก่อนศาลมึงจะไปคิดแทนศาลนะ